สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเนื้อทองนกบ้านน้องปลื้มนะคะ วันนี้ก็จะพามาดูไอ้ตัวเล็กค่ะ วันนี้ก็เข้าวันที่สามแล้วนะคะ เข้าวันที่สามแล้ว อยู่รอดปลอดภัยดีค่ะ อืมว่ามีน้ำมีนวล ก็เมื่อคืนก็ทิ้งเว้นระยะห่างเริ่มแล้วค่ะ สองชั่วโมง สองชั่วโมงหน่อยๆ เพราะว่าเริ่มทรงตัวอยู่ดีแล้ว ก็เออ เว้นว่างหน่อยนึงค่ะ เพราะว่าคนป้อนก็จะไม่ไหวเนอะอ่ะ โชว์หน่อยเช้านี้ โตแล้วครับ โตแล้วนะครับ ความสวยก็มาให้เห็นเรื่อยๆแล้วครับ นี่แหละค่ะ ช่วงขนหนาม พอพ้นขนหนามก็จะฟูฟ่องสวยงามค่ะ อ่า พอพ้นช่วงขนหนามมันสวยแล้วก็จะเริ่มมีคนมาเอ๊ะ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 แล้ว อืม อืมอยู่รอดปลอดภัยดีค่ะ สำหรับตัวเล็ก ลุ้นจน ก็คิดว่าตอนแรกก็โอ้ย วันแรกก็เฮ้ย คงจะไม่รอดละมั้ง ลักษณะนกแรกเกิดนะคะ ตัวอ่อนปวกเปียกอย่างที่ยายบอกค่ะ คือต้องอบไฟ อบไฟแล้วก็ให้อาหารเขาให้มีอยู่ในกระเพาะค่ะ อืมแล้วก็สังเกตว่าเขาจะรอดไม่รอดคือการชูคอค่ะ ถ้าคอแข็งอ่ะ ถ้าชูคอขอกินมั่ง โชกมั่ง โชกอาหารที่เราป้อนมั่ง เออ โอกาสที่เขาจะรอดมันมีค่ะ ถ้าโอกาสจะรอดมีแล้ว เราก็ต้องแบบชาร์จแบตของเราให้เต็มที่ค่ะ เพื่อจะเอ่อ support เขาดูเขาแบบเต็มที่นะคะ ต้องใช้คำว่าเต็มที่สำหรับนกบ้านน้องปลื้มนะ สำหรับยายนะยายทำอะไรแล้วคือยายเต็มที่ ยายจริงจัง ยายเต็มที่ถ้าเวลาทำค่ะ ถามว่าทำไมอดทนอดตลับขับตานอนได้ ความรักล้วนๆค่ะ รักนกค่ะ จริงๆค่ะ ถ้าไม่รัก ถ้าใจไม่ให้ใจไม่รัก มันไม่มานั่งทำหรอกค่ะ ทำได้ได้อะไร ได้ความสุขค่ะ เวลาเห็นเขาโตมา เห็นสีเขา สีขี้เหร่ยังไงก็ช่างเถอะค่ะ สิ่งที่เราเลี้ยงมาตั้งแต่อ้อนแต่ออดน่ะ มันรักค่ะ มันมีความสุขค่ะ ยิ่งแต่โอ้เขารอดแล้วนะ ถ้าพ้นสามวันคือลูกผีลูกคนเนี่ย คือรอดแล้วเนี่ย เรามีความสุขค่ะ ไปอีกระดับหนึ่งนะคะ ยิ่งได้เห็นเขาเติบโตขึ้นทุกวันทุกวันนะ เห็นสีเขาแล้วก็โอ้ย มันมีความสุขค่ะท่านผู้ชม ใจล้วนๆค่ะ ใจรักค่ะ เลี้ยงนกเพราะใจรักนะคะ ขี้เคอก็ไม่ได้ขี้เดียดอะไรหรอกค่ะ เพราะเขาไม่ได้กินอะไรของเน่าของเหม็นน่ะ อ่ะ เขากินธัญพืช เนี่ยค่ะ ดูอีนาง อืม มันเห็นแล้วมันชื่นใจนะคะท่านผู้ชมค่ะ ยายอดตะหลับขับตะนอน ป้อนอ่ะ คนมาซื้อร้อยสองร้อยโอ้ย ซื้ออาหารให้หมาไป มันไม่เอาหรอกค่ะ ยายไม่ได้เห็นแก่เงินนะคะท่านผู้ชมค่ะ ยายเลี้ยงเพราะใจรักค่ะ ใจล้วนๆค่ะท่านผู้ชม เคยเห็นคนบ้าไหมคะ บ้าตกปลา นั่งอยู่นั่นแหละ นั่งไม่รู้จะได้ไม่ได้ปลา ก็นั่งตกอยู่น่ะ แถวคลองระพีพัฒน์น่ะ โอ้ย ทำไมมานั่งทำอะไรอย่างนี้ ใจค่ะ ใจเขาล้วนๆค่ะ เมื่อเราเนี่ยแหละ เรารักนกแล้วก็ใจล้วนๆค่ะ เมื่อก่อนก็บ้าตกปลาเหมือนกันแหละค่ะ โอ้ สนุก <laughs> สนุกได้ไปดูคนบ้านั่งตกปลา <laughs> นะ โอ้ย ยายคุยแล้วเออเออเห็นไหมคะ คอแข็งอ่ะ อ่า วันนี้ก็เข้าวันที่สาม ยังไม่เข้าวันที่สามหรอกค่ะ เพราะว่าน้องเกิดช่วงบ่าย อันนี้ถ่าย ถ่ายคลิปตามคลิปก็ช่วงเช้าค่ะ เจ็ดโมง อ่ะ เห็นไหมคะ ท่านผู้ชมค่ะ มันชื่นใจอ่ะ มันมีพลังนะ พลังที่จะดูแลเขาอ่ะ พอเรารู้ว่า เออ เขาชูคอขึ้นได้แล้ว เขาโชกอาหารได้ดีแล้ว เราก็ต้องชาร์จแบตเต็มที่ค่ะ ง่วงยังไงอ่ะ ก็มานั่งสับประงกอยู่หน้านี่ก็โขกโป๊กโขกโป๊กยังไงก็ เอาต้อง ต้อง ต้องให้เขาได้กินค่ะ ถึงเวลาก็ต้องแบบตั้งนาฬิกาปลุกเป๊ะเป๊ะเป๊ะ อ่า ต้องให้เขาได้กินค่ะ จะปล่อยให้ท้องเขาว่างไม่ได้ค่ะ เนาะ เนาะ อีหนูเนาะ ใจล้วนๆค่ะท่านผู้ชม การเลี้ยงนกนี่คือใจค่ะ ใจล้วนๆ อืม หนึ่งใจรักค่ะ สองใจสปอร์ตค่ะ สปอร์ตคือสายเปย์แล้วแหละค่ะ ต้อง support เรื่องอาหารเขาค่ะ เขาเขาหากินเองไม่ได้เนาะ ก็ต้องสปอร์ตสิคะท่านผู้ชมค่ะ อ่า ใจสปอร์ตสายเปย์สิ้นเดือนมาก็เปย์แต่อาหารนกกันเออ คนกินข้าวกับน้ำพริกไป <laughs> แค่นี้แหละค่ะท่านผู้ชมค่ะ ชื่นใจแล้วค่ะ วันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูนะคะ ว่าน้องนก อ่า เป็นยังไง วิธีป้อนก็ป้อนอย่างที่บอกที่สอนไว้นั่นแหละค่ะในคลิปคลิปแรกๆนะคะ อือหืออันนี้วันที่สามแล้วค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ อ่า ถ้าคลิปนี้ถูกใจโดนใจท่านผู้ชมก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อ่า กด subscribe ให้ยายบ้างนะคะ กดครับ กดครับ โอ้ยว่าว่าถือพี่น้อง ภาษาปากีสกด subscribe ให้ยายหน่อยนะคะ please subscribe thank you ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ